เมื่อกี้ก็เป็นหินปลาเทศบาลนะครับ ก็ไปต่อว่าจะมีหินอะไรให้ชม เลยจาก ประตูเมืองลับแลเข้ามา แล้วแต่จินตนาการนะครับ แต่ละคนจินตนาการไม่เหมือนกัน อันนี้เหมือนอะไรนี่ อันนี้น่าจะเหมือนคางคก คางคกขึ้นวอนะครับ อันนี้เหมือนคางคกขึ้นวอเลย ป่าสวนหินทุบหางนาค แหล่งธรณีสัญญาณแปลกตาแห่งเมืองอู่ทอง จะเป็นหินรูปร่างแปลกนะครับ แล้วแต่ จินตนาการของแต่ละคน นึกว่าไม่มีใครขึ้นมา มีคนขึ้นมาก่อนเราอีก ก็มาชมหิน รูปร่างแปลกๆนะครับ เหมือนเกล็ดไม้ แต่ไม่ใช่เป็นก้อนหินนะครับ อันนี้หินเทิบ เป็นเทิบนะครับ เหมือนภูผาเทิบที่มุกดาหาร ก็ไปกันต่อเลยครับ อันนี้เป็นต้นมะกอก ต้นมะกอกใส่ส้มตำนะครับ ใช่ไหม จักแมนบอแมนเด้อ แต่ว่าต้นมันคือต้นมะกอกอีหลี ทางยางลงไปไกลเติบตัวนี้ นะครับไกลเติบอยู่ ปลาหน่อไม้ สะพานหิน ตรงนี้เป็นจุดชมวิวนะครับ จุดชมวิว โอ้ สวยครับสวย ไม่น่าเชื่อเลยว่าจังหวัดสุพรรณบุรีก็จะมีภูเขาแบบนี้เนี่ยครับ ไปกันต่อครับ อันนี้เหมือนหินลูกออสเนี่ยครับ เหมือนหินลูกออสหรือว่าหินลูกฮวกนะครับ แล้วแต่จินตนาการของแต่ละคนเนาะ นะครับ ผมมองว่ามันเหมือนลูกฮวก ตรงนี้เป็นอุทยานแห่งชาตินะครับเขตอุทยาน มีเจ้าหน้าที่ดูแล อันนี้เป็นบันไดลิงนะครับ บันไดลิงโดยต้นไม้ ตกลงเขาให้เราเดินขึ้นไปทางไหน หาลูกศรไม่เจอแล้ว อ๋อนี่ครับลูกศรเจอแล้ว ลักษณะภูมิศาสตร์ก็จะเป็น ก้อนหิน ล้วนๆขึ้นกับป่าหน่อไม้ อันนี้ต้นจันผานะครับนี่ครับ ต้นจันผาต้นใหญ่มาก คล้ายๆต้นวาสนานะครับ ไม่รู้มันอันเดียวกันหรือเปล่า เราเดินอ้อมภูเขาเลยนะเนี่ย อ้อมเขาทั้งลูกเลยครับ ดูแล้ว ออกกำลังกาย adventure ฝั่งนี้จะเป็นทุ่งนาครับนี่ครับ ตามประตูทางเข้าคอนโดต่างๆเขาก็เลียนแบบจากก้อนหินนี่เองเนาะ นะครับหินเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดอย่างนี้เลย เดินกันต่อครับ ตรงนี้ก็จุดชมวิวอีกที่หนึ่ง ต้นจันผาต้นนี้ต้นใหญ่มาก ถึงทางออกแล้วนะครับ แดดฮ้อนคักนะครับมื้อนี้ เหงื่อแตกสะๆเลย จุดชมวิว หิน แคนาค แม่นบ่ว่าผมก็ลืมชื่อแล้วล่ะ หินพุนาคบ่ สวยงามครับ นี่ภูเขาระยะไกล